สวัสดีครับ ผมเอาข่าวมาฝากกันนะครับ ข่าวนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับ ก็พาดหัวข้อข่าวไว้ว่าแบงก์ชาตินะครับ ถกกระทรวงการคลังนะถกนะถกเถียงกันนะนะ กับกระทรวงการคลังเพื่อที่จะตั้งโฮลดิ้งหรือรวมกิจการนะแบงก์รัฐ นะครับลดแข่งทับซ้อนเสริมแกร่งธุรกิจอ่านะเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ก็คือว่าเพื่อนๆรู้จักแบงก์รัฐกันดีอยู่แล้วนะฮะถ้านึกออกมีอะไรบ้างครับ ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ธนาคารเพื่อธกสนะธนาคารเพื่อการเกษตร นะครับ แล้วก็อิสลามแบงก์ SME bank exim bank เออมีอะไรอีกอะเท่าที่รู้นะอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับกรุงไทยนะครับ กรุงไทยไม่เกี่ยวนะเนี่ยแหละเขาบอกว่าธนาคารต่างๆเหล่านี้มันทับซ้อนซ่อนเงื่อนกันจริงๆไม่ใช่ซ่อนเงื่อนหรอกนะผมพูดไปเอง มันทับซ้อนกันนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะตั้งธนาคารเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเขามีพันธกิจ หรือ แต่ละธนาคารมันจะมีเขาเรียกว่าพันธกิจอะ vision mission ของเขาทั้งหลายเนี่ยว่าตั้งมาเพื่ออะไรนะธกสตั้งเพื่ออะไรครับเพื่อการเกษตร ออมสินคือตั้งเพื่อให้เด็กเอากระปุกออมสินไปไป นี่นับตังออมทรัพย์อะไรอย่างงี้ป่ะก็ปล่อยกู้รายย่อยนะแล้วก็รับออมเงินนะเขาใช้คำว่าออมสินเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องออมอะนะอาคารสงเคราะห์ก็คือจะปล่อยกู้เฉพาะสินเชื่อบ้าน SME bank ก็คือเฉพาะธุรกิจเอ่อ เอส เอ็ม อี รายเล็กรายน้อยนะครับ SME bank นะก็ SME bank นี่จะมันจะสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะแล้วก็มีอะไรอีกอะ exim bank นี่ก็นำเข้าส่งออกนะครับอิสลามแบงก์เนี่ยจริงๆผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขาอาจจะตัดจัดตั้งมาเพื่อปล่อยกู้ให้กับพี่น้องชาวมุสลิมหรือเปล่าเพราะว่า มุสลิมเนี่ยนะอิสลามเนี่ยพี่น้องมุสลิมอิสลามทั้งหลายเนี่ยเขาจะห้ามกินดอกกินดอกเบี้ยไปฝากเงินธนาคารไม่ได้นะเขาก็เลยต้องเอาเงินไปฝากกับธนาคารอิสลามแล้วเขาเขาบอกว่ามันไม่ใช่ดอกเบี้ยมันเป็นแบ่งผลกำไรนะก็จริงๆก็คือดอกเบี้ยนั่นแหละนะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทับซ้อนกันนะมันทับซ้อนกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคือโดยสรุปนะฮะเนื้อหาสาระก็คือว่าแต่ละธนาคารเนี่ยอันดับแรกก่อนเลยหนี้เสียของแบงก์รัฐทั้งหลายเนี่ยเออมันเยอะมากนะครับหนี้เสียของแบงก์รัฐเนี่ยมันอยู่ประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับธนาคารต่างๆแล้วเนี่ยธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเนี่ยหนี้เสียของแบงก์รัฐเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับผมสรุปให้ฟังก่อนหนี้เสียของแบงก์รัฐอันดับแรกนะฮะอันดับที่น้อยที่สุดนะคือออมสิน นะ เอ็น พี แอล อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขยับขึ้นมานะฮะคืออาคารสงเคราะห์นะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนะ เอ็น พี แอล คือ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถ้าเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าน่ากลัวแล้วนะแต่ธกสเนี่ยนะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ SME bank นี่หนักสุด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่คือหนี้เสียของสี่แบงก์รัฐนี้นะครับแล้วอะไรคือไงเขาเรียกว่าทั้งสี่แบงก์รัฐเนี่ยแล้วก็มีจะมี Exim Bank ที่ไม่ได้พูดถึงอิสลามแบงก์ที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยมันก็มีปัญหาแต่ Exim Bank นี่มีปัญหาน้อยสุดนะแต่ว่า โดยทั่วไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับแบงก์รัฐทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับภาครัฐเนี่ยได้มีการเพิ่มทุนให้กับแบงก์รัฐรวมไปแล้วกว่า เก้าหมื่นสองพัน ล้านนะครับนะโดย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มทุนใน iBank คืออิสลามแบงก์ SME bank แล้วก็ธกส นะคือทั้งสามแบงก์เนี่ยมันเรียกได้ว่าอาการล่อแร่นะอย่าง iBank คืออิสลามแบงก์เนี่ยแทบจะเจ๊งไปแล้วนะฮะเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วเนี่ยหนี้เสียเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆเข้าใจป่ะคือแม่งบ้าบอคอแตกมาอิสลามแบงก์หนี้เสียเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ SME bank ก็ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะอะไรรู้ไหมครับ iBank อิสลามแบงก์ที่ผมบอกเลยผมอยู่ในแวดวงเนี่ยโอ้โหง่ายๆต้องขออภัยเพื่อนอิสลามแบงก์นะตัวกินเลยครับ <laughs> อยู่ในนั้นนะครับเต็มไปหมดเลยครับเรียกกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาผมพูดจริงๆเรียกกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่ไปอยู่เป็นตัวกินอยู่อิสลามแบงก์เนี่ยตอนนี้ก็ระหกระเหินเล่ร่อนไปหมดแล้วแล้วคนเหล่านี้มาจากแบงก์ต่างๆเข้าไปนะก็ดึงๆกันเข้าไปนะเอาผมอยู่ในแวดวงนะใครที่อยู่แวดวงจะรู้อ่ะอิสลามแบงก์นี่ตัวดีเลยฮะตัวดีเลยนะครับแล้วก็ SME bank ก็เช่นกันนะโอ้โห หลายปีก่อนนี่กินกันยุบยับนะฮะแล้วก็ธกสอันนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะมีนะไม่น่าจะมีส่วน iBank อิสลามแบงก์ เอส เอ็ม อี เนี่ยฮะ iBank คืออิสลามแบงก์ SME bank เนี่ยเขาก็ฝ่าฟันวิกฤตจนเอาตัวรอดมาได้นะครับแต่ช่วงหลังก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ iBank อิสลามแบงก์เนี่ยเป็นเออเขาเรียกว่ามีใบสั่งจากนักการเมืองได้เยอะนะโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี SME bank เนี่ยนักการเมืองสั่งได้เลย ขอกันได้เลยนะนักการเมืองขอได้ที่จริงๆนะขอกันจริงๆนักการเมืองแต่ต้องเป็นระดับใหญ่นิดนึงนะครับนักการเมืองแบบโนเนมท้องถิ่นเลยไม่ได้นะ SME bank อิสลามแบงก์นะครับวิ่งผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้จริงๆอันนี้ผม confirm ว่าวิ่งแล้วได้จริงๆนะครับ iBank อิสลามแบงก์นี่แหละ SME bank แล้วก็ธกสอ่ะมันก็เลยทำให้ ภาครัฐก็ต้องเพิ่มทุนเพราะมันจะเจ๊งอยู่แล้วต้องเพิ่มทุนเข้าไปนะครับเป็น เก้าหมื่น กว่าล้านนะครับแล้วก็มาตรฐาน บี ไอ เอส ratio เนี่ยเขาเรียกว่ามันไม่เป็นไปตามเกณฑ์ นะครับแล้วก็เขาบอกว่าในช่วงที่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ต้องเติมเงินเยอะมันมีปัญหานะครับอันนี้ก็แต่ว่าทั้งสามแบงค์ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับคืออิสลามแบงก์ SME bank แล้วก็ธกสตอนนี้ผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วนะ ผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับในปัจจัยที่สองเนี่ยครับก็คือว่าอย่างที่ผมบอกว่าหนี้เสียนะในระบบธนาคารนะของแบงก์รัฐเนี่ยนะครับเสียหนี้เสียเยอะกว่าธนาคารพาณิชย์ถึงสองเท่านะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ผมไล่เรียงมาแล้วให้ฟังนะว่าแบงก์ไหนอะไรยังไงนะครับลูกหนี้ของแบงก์รัฐเนี่ยมีฐานะการเงินที่ค่อนข้างเปราะบางนะครับปัจจุบันเนี่ยแบงก์รัฐมีส่วนในการสร้างภาระหนี้สินของครัวเรือนประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะนะครับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครัวเรือนประสบปัญหากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนนะประสบปัญหาวงจรหนี้สินมีหนี้เฉลี่ยกว่า สี่จุดสาม แสนบาทต่อครัวเรือนและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกปีนะครับส่วนนะครับดูในส่วนของงบนะตัวงบกันบ้างนะครับในส่วนของแบงก์รัฐทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า cost to income นะ ซี ที ไอ เนี่ยนะฮะสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ ซี ที ไอ ของธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเนี่ยนะครับแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองคือความหมายคือต้นทุนนะครับต้นทุนของธนาคารเทียบกับรายได้เนี่ยแบงก์แบงก์แบงก์ทั่วไปก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่แบงก์รัฐทั้งหลายทั้งมวลที่ผมพูดชื่อไปเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบว่าเอาง่ายๆคือ ค้าขายแค่เขาแข่งยากแล้วครับเพราะต้นทุนคนอื่นเขาสี่สิบห้าต้นทุนนี้หกสิบอ่ะ นะส่วนผลตอบแทนเรียกว่า อาร์ โอ เอ นะฮะคือ Return on Asset เนี่ยนะครับ แบงก์รัฐเนี่ยโดยเอ้ยไม่ใช่สิแบงก์ทั่วไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นะครับ แบงก์รัฐเนี่ยติดลบ หนึ่งจุดห้าสอง ถึง อ่าไม่เกิน ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะคือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโดยเฉลี่ยก็คือประมาณ ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ก็น้อยกว่านะ อาร์ โอ เอ ก็น้อยกว่าระบบธนาคารพาณิชย์ทั่วไปนะครับ ต่อมาปัจจัยที่สี่เขาบอกว่าแบงก์รัฐทั้งหลายเนี่ยนะครับ มีระบบที่ล้าสมัยขาดประสิทธิภาพและพึ่งพาการปฏิบัติงานแบบแมนนวลเป็นหลัก นะเช่นระบบประเมินความเสี่ยงทางเครดิตในกระบวนการให้สินเชื่อยังไม่สะท้อนความเสี่ยงที่แท้จริงก็เป็นว่าเขาบอกว่าแบงก์รัฐมีระบบการบริหารและและเครื่องไม้เครื่องมือที่ล้าสมัยและขาดประสิทธิภาพอ่านะครับ ข้อที่ห้านะครับคณะกรรมการของแบงก์รัฐบางแห่งไม่สามารถกำหนดทิศทางและแก้ไขสถานการณ์ให้เท่าทันบริบททางการเงินเนื่องจากขาดความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจการเงินการธนาคารเออลองไปดูแล้วกันมีแบงก์อะไรบ้างออมสินธอส Exim Bank SME Bank นะลองไปดูแล้วกันนะผมไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการสรรหากรรมการของแบงก์รัฐเนี่ยมีการพิจารณาคุณสมบัติความสามารถเฉพาะกรรมการที่ไม่ได้เข้ามาโดยตำแหน่งอีกทั้งมีการโยกย้ายหรือเกษียณอายุของกรรมการโดยตำแหน่งบ่อยครั้งเอาว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มันเป็นกรรมการแบงก์รัฐทั้งหลายเขาบอกว่าขาดความเชี่ยวชาญด้านการเงินนะอย่างนี้แล้วกันนะครับ ข้อหกการดำเนินงานของแบงก์รัฐในภาพรวมทั้งระบบเนี่ยมีการทับซ้อนกันเช่นนะครับสี่ธนาคารเช่นธนาคารพาณิชย์คราวนี้นี้ผมไล่เรียงเลยกันมันซับทับซ้อนกันยังไง อาคารสงเคราะห์กับออมสิน นะก็ปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยเหมือนกันคือปล่อยสินเชื่อบ้าน นะแต่ว่าออมสินเนี่ยเขาใช้คำว่า universal bank นะฮะคือเป็นแบงค์ที่แบบแม่งจับจับจับชายอ่ะ <laughs> ปล่อยแม่งทุกอย่างออมสินนะปล่อยรายย่อยไปทั้งหมด สามจุดเจ็ดแปด แสนล้านนะครับวงเงินเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทต่อรายนะ ใกล้เคียงกับธอสเลยธอสก็ปล่อยไปวงเงินเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านต่อรายนะคือสรุปจุดที่หนึ่งคือกู้ซื้อบ้านออมสินกับธอสมันเขาเรียกว่าไงมันทับซ้อนกันนะเพราะว่าจริงๆเขาตั้งธอสมาเพื่อปล่อยกู้สินเชื่อบ้าน ให้กับประชาชนคนไทย นะ แต่ออมสินก็เอาด้วยนะสูสีกันเลยนะครับปล่อยวงเงินออกไปสูสีกันเลยนะไอจุดทับซ้อนจุดที่สองนะฮะออมสินกับ SME bank ในธุรกิจรายเล็กนะก็ปล่อยไปซับซ้อนกันเหมือนกันนะครับผู้กู้บุคคลธรรมดาโดยเฉลี่ยนะครับออมสินปล่อยไปโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทมากกว่า SME bank ด้วยซ้ำที่เฉลี่ยหนึ่งล้านบาทนะออมสินก็ไปทับซ้อนกับ SME bank อีกแล้วนะครับ ต่อมาจุดที่สามออมสินอีกเช่นกันออมสินก็ไปปล่อยทับซ้อนกับ exim bank กับสินเชื่อขนาดใหญ่ นะครับอ่าไปปล่อยทับซ้อนกับ Exim Bank นะฮะ SME Bank Exim Bank นะครับก็คือ Exim Bank เนี่ยเขาจะปล่อยให้ธุรกิจรายใหญ่ที่มีธุรกิจเพื่อนำเข้าส่งออกอ่าออมสินก็ไปปล่อยแข่งกับเขาเหมือนกันนะโดยสรุปก็คือกู้บ้านนะธอสอออมสินก็ไปปล่อยแข่งกับเขานะ SME Bank ให้ธุรกิจรายเล็กรายน้อยออมสินก็ไปแข่งกับเขานะ Exim Bank ปล่อยให้กับลูกค้ารายใหญ่ออมสินก็ไปแข่งเขาอีก <laughs> นะอันนี้คือจุดทับซ้อนนะจุดทับซ้อนที่สี่ก็คือ iBank คืออิสลามแบงก์เนี่ยเขาบอกว่าก็ปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่ไม่ใช่มุสลิมสัดส่วนสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นมุสลิมที่ปล่อยกู้ที่ไปกู้กับ อิสลามแบงก์นะก็อันนี้ไม่ไม่ค่อยชัดเจนหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจว่าอิสลามแบงก์เขาตั้งมาเพื่ออะไร เพื่อปล่อยกู้ให้อิสลามอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจใครรู้ตอบด้วยนะเขียนมาในใต้คลิปก็ได้นะครับแล้วเหตุผลที่มีปัญหาคือว่าแบงก์รัฐเนี่ยมักจะถูกใช้เป็นเครื่องมือส่งผ่านนโยบายประชานิยมนะจำนำข้าวเอ่อประกันราคาข้าวบ้าบอคอแตกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะนะออมสินเนี่ยโดนหนักนะธกสก็โดนหนักเหมือนกันนะอันนี้ก็เลยทำให้ นะธนาคารรัฐต่างๆที่ต้องไปอุ้มชูนโยบายประชานิยมเนี่ยส่วนเซไปด้วยนะครับนะนี่ก็คือ สาเหตุหลักๆนะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ความรู้สึกเขาประชุมกันว่าตกผลึกกันว่าการที่มันมารวมรวมกันเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สิมันมาทับซ้อนกันเนี่ยควบรวมกันไปเลยดีกว่าไหม นะเขาจะแบ่งเป็นสามเป็นเป็นกลุ่มนะเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับคือข้อเสนอจัดแบ่งเป็นสามกลุ่มนะฮะคือนะครับ อันที่หนึ่งนะกลุ่มที่หนึ่งคือธกสอันเนี้ยไม่ค่อยทับซ้อนอะไรอยู่แล้วแบ่งเป็นเอกเทศเลยธกส ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับรวมกันเลยไหมนะคืออาคารสงเคราะห์ออมสินแล้วก็อิสลามแบงก์รวมไปเลยไหมนะฮะนี่คือกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามก็คือ SME Bank Exim Bank แล้วก็บสยอันนี้ก็รวมกันเลยไหมนะคือเขามีนโยบายมองไว้ว่านะครับอาจจะควบรวมกันนะครับแล้วก็นะครับ หรืออาจจะตั้งเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะซึ่งสุดท้ายเนี่ยอันนี้คือดำริของแบงก์ชาติแต่สุดท้ายเนี่ยแบงก์ชาติก็เป็นคนบอกเองว่า เออมันก็อาจจะยากนะ <laughs> ที่จะควบรวมกันหรือตั้งบริษัทโฮลดิ้งแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็มาแค่พูดให้ฟังว่าแบงก์รัฐทั้งหลายเนี่ยอิสลามแบงก์ออมสินอาคารสงเคราะห์ exim bank SME bank มันทับซ้อนกัน นะแต่สุดท้ายเขาบอกว่ามันก็คงควบรวมกันยากแล้วมันก็จะทำให้เป็นโฮลดิ้ง ยาก นะ แต่ข่าวนี้ผมก็มาอ่านให้ฟัง <laughs> เอาเป็นว่าอาจจะได้ประโยชน์กันก็ได้เพื่อนๆจะได้รู้ไงว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับนะก็นี่เป็นข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะครับเอามาฝากกันไว้ตามนี้รู้ไว้แล้วกันนะรู้ไว้ประดับเป็นความรู้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับขอบพระคุณที่ฟังกันจนจบคลิปนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ